สวัสดีครับมื้อนี้มาลอง ก๊อปปี้หลายเสียงครับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยครับ เพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ครับ เริ่มเลย
พี่ขอได้หมดเลยนะทุกเสียงนะ
ขอขอได้เบิดเลยครับ
เริ่มแรกจากพี่ปูเลยนะ
พี่ปูนะ
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน
ยาวไปยาวไป
และหน้าที่การงาน ที่ดูแข่งขัน
น้าแอดคาราบาว
ช่วยใครและใครมีความสุขช่วยใครก็คลายทุกข์ใจ และฉันเอง เธอคงขยันเกินไป
พงเทพกระโดนชำนาญ
จนลืมว่ามีใครคนหนึ่งที่เขาแค่รอเวลา ที่โคราช ลืมใครคนหนึ่งที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขามาบางเวลา
ดาวบ้านดอน
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มี อะไรไม่ไม่
ปอยฝ้าย
นี่เธอ
เฮ้ย
ขอโทษที่วันนี้ ฉันเป็นคนเจอ
น้าไข่
ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด
แอนนาชวนชื่น
หัวใจเธอเป็นของฉันนะขอโทษขอโทษที่ทำผิดไป เดี๋ยวไปกลับกับพี่ไปกินข้าวเย็นด้วย กินอะไรบ้างอย่างเนี่ยมีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปร์จะกินอะไรกันไอ้เหี้ย
ลูกจบเลย ขอหน้าคอมเดี๋ยวฮ่าฮ่า
โอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ฮะ ไม่ไปไหนมาไหนเลยเหรอ ฮะโอ้นี่อะไรครับเนี่ย
เฉียบ